เริ่มหายากแล้วครับงัวแม่ลูกงัวเป็นตาเลี้ยงเริ่มหายากแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาเบิ่งแม่ลูกโคมนี่กันก่อนครับพี่น้องครับ แม่สูงร้อยสามสิบห้าครับอันนี้เป็นลูกตัวที่สองลูกเพศเมียครับ แม่สมแล้วเดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อ สมแล้วเดือนกว่าครับนี่สมกับพอนี่ครับใบหลอดของแท้ครับ สมตะวันที่ห้าผลครับห้าตุลาครับ สมรอบเดียวคือสิผ่านอยู่ครับได้เดือนกว่าแล้วครับ อันนี้งัวกับบ้านครับใบหลอดของแท้ครับ ใบหลอดของแท้ครับตัวนี้ครับ สมเดือนกว่าแล้วครับบอบอขึ้นเลยครับสมที่เดียวติดเลย <laughs> ลูกกับเพศเมียอย่างดีสีแดงๆแม่ก็สดดี ถ้าถ้าติดก็สิเป็นตัวที่สามในท้องเด้อชุดนี้ครับเปิดไว้ถึกๆครับโคมนี้ครับสองหมื่นเจ็ดพันเท่านั้นครับสองหมื่นเจ็ดพันครับงัวแม่ลูกก็เริ่มหายาก หากับบ่ยากปานใดดอกส่วนมากค่อนข้างสิราคาเริ่มสูงขึ้นแล้วครับแม่ลูกครับ นี่คืองัวเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องครับ เป็นตะเลี่ยงแห้งครับโคมนี่ครับผุนที่เด็ดครับแม่ลำยาวอัดลาด เนื้อหนังดีเด้อนมซีเต่านมซีเต่าลูกแดงจึงครึงเลย ลูกประมาณหกเดือนครับประมาณหกเดือนหาหกเดือนได้ครับ ถือว่าแม่ผสมไว้อยู่ครับโคมนี่ถือว่าแม่ผสมไว้อยู่ สองหมื่นเจ็ดพันเท่านั้นครับงัวแม่ลูก บ่ต้องไปรอว่าเพิ่นสิขึ้นยามใดครับเพราะว่าเพิ่นสมแล้วเด้อสมแล้วครับนี่ ไปไปทางพุ่นอีละยับไปทางพุ่น นี่ลูกกระแดงจึงครึ่งครับให้ลูกค่อนข้างหนาดีครับ ถ่ายทอดพันธุกรรมหนาดีอยู่ นี่ ไปไปไป ของเสียกันกับลูก อ้าวสองหมื่นเจ็ดพันครับโคมนี่โอ้แม่มันใหญ่ดีเถอะ แม่ใหญ่ดีสูงเกือบร้อยสี่สิบครับแม่ครับ แม่สูงเกือบร้อยสี่สิบทั้งสดน้ำครับแม่ ลูกกระแดงดีเด้อลูกแดงดีแข้งขาใหญ่ดีหนาดีครับโคมนี่ครับ ซื้อสอง รุ่นทองอีกครับเพราะว่าสมได้เดือนกว่าครับ สมได้เดือนกว่า อ้าวให้ลูกดีงัวแม่นี่ครับสองหมื่นเจ็ดเท่านั้น สนใจโทรมาครับงัวเป็นตะเลี่ยงบ่าวตึงคัดสรรมาให้แล้ว นี่ไผหางัวเลี้ยงครับคัดสรรมาให้แล้ว นี่ลูก ลูกกกหางใหญ่ครับกกหางใหญ่ดี กกหางใหญ่ดีอยู่ลูกเพศต้นๆเลยถ่ายต้นๆถ่ายต้นๆให้ลูกงามครับแม่นี่ครับอันนี้เป็นลูกตัวที่สองของเพิ่นเด้อ นี่แม่ จมูกเสียเข่าข้างหนึ่งครับบ่าวตึงเพิ่งเพิ่งปาดเข้าออกให้ครับ เพราะว่างัวผู้เฒ่าเลี้ยงเข้าเค็งกับบ่ย่านครับอันนี้เปลี่ยนเข้าให้ใหม่เรียบร้อยครับ เสียเข่าข้างเดียวข้างหนึ่งบ่เข่าครับบ่มีปัญหาครับ ลูกออกมากะรับรองว่า เสียกบ่เข่าคือแม่ <laughs> สองหมื่นเจ็ดพี่น้องก็เป็นผู้ซื้อแม่กระสมให้แล้ว เอกสารของแท้เลยครับเอกสารของแท้เด้อ สมตะวันที่ห้าตุลาครับ ได้เดือนกว่าครับได้เดือนกว่านี่ เพศแม่ดำหลายก็แดง <laughs> อยากออกไปทางดำพลหลายแต่ว่าให้ลูกดีครับงัวแม่นี่ ถ่ายทอดพันธุกรรมดี นี่ครับ ตัวนี้เสือกห้อยหัดขาตั้งแต่โดนแล้วล่ะ เศร้าแล้ว พี่ แม่หนังหนาอ่างอ่าง อ่างอ่างลำยาวๆลูกสมาแดงดีแท้ละลูก อุ้ยให้ลูกแดงดีแห้งครับ หนาปืดครับลูกเพิ่น ลูกสาวเพิ่นหนาปืดครับ สองหมื่นเจ็ดครับแม่ลูกสดๆ ไผหางัวเลี้ยง ไผหางัวแม่ลูกเป็นตะเลี้ยงแนะนำครับโคมนี่ครับบ่าวตึงได้มาให้แล้วแม่กระสมให้แล้วเดือนกว่าอ้าว ซื้อไปค้ำคูณเด้อคุณพ่อคุณแม่ หางัวเป็นตะเลี้ยงราคาพอฟังครับฝ่าวโทรหาบ่าวตึงได้ครับโคมนี่ครับ ซื้อสองเอาไปรุ่นทองอีก ตั้งหากสมกะสมให้พอพันอย่างดี พุ่นนะ วิไลฟาร์มเกรดพรีเมียมพุ่นตัวนี้ พุ่น เขาซ่องเรียบร้อย <laughs> สองหมื่นเจ็ดครับงัวเป็นตะเลี้ยงเด้อบอกได้เลยว่าโคมนี่สดแห้งงัวเป็นตะเลี้ยง แม่กับผมจะได้ลูกตัวที่สองยืนอยู่นี่ครับตัวที่สามกับพึ่งสมให้ได้เดือนกว่าครับ คือสิพานอยู่ดอก เพราะว่าบ่เห็นเพิ่นขึ้นอีกนี่ นาเลี้ยงเด้อครับโคมนี่ครับเศร้าเจ็ดเท่านั้นครับงัวก็เริ่มหายากแล้วแม่ลูกมีแต่ราคาสูงๆครับ ฝ้าวซื้อจับจองกันไว้ครับพี่น้องครับงัวสุขภาพแข็งแรงดี ให้ลูกหนาเด้อแม่นี่ครับเบิ่งผลงานเพิ่นโลดกกหางใหญ่ เพศดำปื้อๆเลย สองหมื่นเจ็ดอ้าวฝ้าวจับจองเป็นเจ้าของครับคุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้ฝ้าวโทรหาบ่าวตึงเด้อ งัวหูหูผู้เฒ่าเลี้ยงเด้งัวผู้เฒ่าเด้ครับซื้อมานำผู้เฒ่านี่เพิ่นกระสมเลยใบของแท้ ใบของแท้เด้อครับใบลอยของแท้เด้อ สนใจฝ้าวโทรครับ